ใครหารถใช้งานผ่อน 4,800 ต้องจัดคันนี้เลย Suzuki Swift บอกเลยว่าน้องๆ Mini Cooper เลยก็ว่าได้คันนี้ปี 2018.19 ราคา 259,000 รถเดิมนะคะ คันนี้ออกบ้านใช้งานแค่มือเดียวเท่านั้น maintenance ถึงๆนะคะ อยากได้คันนี้ติดตามชมให้จบคลิปเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC ประจำ channel เพชรยนต์ทุกท่านเลยนะ วันนี้กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วค่ะ ที่นี่ที่เดิมบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้รถมือสองสภาพสวยๆ คัดเกรด A มาให้แล้ว ต้องติดตามชมคลิปนี้เลย บอกเลยว่าเอาใจนะคะ สายอยากผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ ราคารถเบาๆ ที่สำคัญซื้อคันนี้ไม่มี VAT ถ้าซื้อสดนะคะ ก่อนติดตามชม กดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันให้ด้วย มาเลยดีกว่านะ เดี๋ยวหนูเล็กจะแนะนำสำหรับคันข้างๆ หนูเล็กนี้นะคะ เป็นรถ Suzuki Swift 1.2 GL ปี 2018.19 สีบรอนซ์เงิน สีเนี้ยรุ่นนี้เพชรยนต์ไม่เคยมีเอาเข้ามาเลยนะคะ วันนี้มีเข้ามาแล้วเป็นรถบ้านออกห้างใช้งานแค่มือเดียวเท่านั้น และที่สำคัญเป็นรถ turn ที่ลูกค้าเอามา turn กับหนูเล็กเองด้วย บอกเลยว่าคันนี้นะจากที่ได้มีการสอบถามประวัติลูกค้ามานะคะ เพิ่งเปลี่ยนยางรองแท่นเครื่อง เพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกเพิ่งเปลี่ยนโช้คให้ 4 อันนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าได้ไปไม่ต้องทำอะไรเลย เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้พี่แล้วนะคะ มากันในสภาพตัวรถก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังคลิปเดี๋ยวแจ้งราคา เอ๊ะ หรือต้นคลิปเราแจ้งไปแล้วนะคะ ไม่เป็นไร ให้ดูสภาพรถเข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย และคาดว่าคันนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรด้วยนะ สปาเล็กน้อยใช้งานได้เลยนะคะ มากันที่ด้านหน้า อันนี้ได้เป็นตัวโฉมใหม่ไปแล้วนะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟฮาโลเจน ใสมากนะคะ ไม่ติดเหลืองเลยแม้แต่นิดเดียว ติดสเกิร์ตมาให้รอบคันค่ะ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำนะ ตัดกับโลโก้ซูซูกิอยู่ตรงนี้เลย แต่เลขทะเบียนขออนุญาตคืนนะคะ เจ้าของเดิมเขาห่วงนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเลขทะเบียนให้นะ มาต่อกันที่ตัวซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อสีดำนะคะ ตัดกันกับสีบรอนซ์เงินดีมากเลย ตัวขอบแม็กตรงนี้เป็นขอบ 16 ยางก็เพิ่งเปลี่ยนนะคะ ได้ยางปี 2022 ดอกยางลึกมาก ใช้งานได้อีกยาวเลยนะ ซุ้มล้อด้านล่างไม่มีสนิมเลย ลูกค้าใช้รถอยู่แถวกรุงเทพมหานคร ไม่ใช่รถต่างจังหวัดวิ่งแค่กรุงเทพไปกลับรับส่งบุตรหลานเท่านั้นเองนะคะอ่ะ ในส่วนของไฟเลี้ยวติดมาข้างแก้มให้แบบนี้ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดสวยงามมากๆ ชายสเกิร์ตเป็นสีดำๆนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แอบแต่งลายแคปลง Kevlar มาให้นิดนึงนะ ในส่วนของกระจกนะคะ part เดิมโรงงานติดฟิล์มให้แล้วติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย มือเปิดมีกันรอยให้ด้วยนะคะ แล้วตัวมือเปิดเนี่ยสีเดียวกันกับตัวรถ คันนี้ได้กุญแจเป็นรีโมทไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูสภาพภายใน อันนี้เป็นสภาพที่รับเข้ามาล้างอย่างเดียวยังไม่ได้ชงนะลูกค้าขาแผงประตูสีดำตัดกันกับวัสดุบุหนังสีแดงอ่ะในส่วนของรายละเอียดหัวน็อตโครงสร้างเสา A ไม่มีรอยหมุนรอยไขแน่นอนค่ะเจ้าของใช้งานคือพูดก็พูดเถอะนะเขาก็เป็นเจ้าของวัยกลางคนนะคะใช้งานทนุถนอมไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะนี่ดูแผ่นพงแผ่นเพจเขานะตรงรุ่นเลยเสาบีหัวน็อตไม่มีหมุนไม่มีขยับแม้แต่นิดเดียวนะคะหัวน็อตสวยไม่มีรอยแกะเลยนะคะอยากจะดึงเม็ดอาร์คให้ดูนะแต่ว่า เคยดึงแล้วนะคะจะบอกว่าตอนจัดซื้อรับเข้ามาดึงดูหมดทุกอย่างเลยนะ เอกลักษณ์ของซูซูกิเวลาเปิดประตูนี่อยู่ตรงนี้นะคะทรงคล้ายๆกับตัวมินินะคะ เปิดมาด้านหลังเสาบีด้านหลังหัวน็อตไม่มีรอยหมุนไขสภาพรถสวยเดิมเนียนมากๆเลยแล้วสีบรอนซ์เงินนะพอมาเป็นซูซูกิสีสวยนะคะสีสวยเลยทีเดียวรถไม่แก่นะคะด้านหลังไฟท้ายค่ะได้มาสวยสายไฟเดิมเต็มลำแบบนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวพวกรอยสติกเกอร์ต่างๆเดี๋ยวเราจัดการให้นะเดี๋ยวเราดูแลให้ สวยใหม่พร้อมใช้แน่นอนเซ็นเซอร์ด้านหลัง2จุดติดมาให้เรียบร้อยพร้อมกับสเกิร์ตด้านล่างมีท่อคู่แน่แต่งท่อคู่มาให้ด้วยนะคะตัวสเกิร์ตเป็นสีดำพร้อมไฟเบรกดวงที่3ตรงนี้นะคะเสารับสัญญาณนะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ เป็นเส้นอะเรียกไม่ถูกนะ <laughs> เรียกไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูนิดนึงเดี๋ยวอันนี้เรียนแจ้งตามตรงเลยนะว่าคันนี้เดี๋ยวต้องไปมีเปลี่ยนโช้คนิดนึงนะคะเปลี่ยนโช้คนิดนึงแต่โดยรวมไม่มีอะไรอ่ะถาดรองยางมีมาให้เรียบร้อยเลยที่กั้นของมีมาให้ค่ะไฟนะคะส่องสว่างมีให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราดูรายละเอียดในเรื่องของโครงสร้างหน่อยนะรางน้ำรางน้ำฝนต่างๆอันนี้ QC จากโรงงานนะคะหัวนอเขาเรียกอะไรนะหัวน็อตฝากระโปรงท้ายนะจุดเม็ดอาร์คนะสวยๆเดิมๆคันนี้เจ้าของ confirm ว่าไม่เคยชนหนักมาแน่นอนนะคะนี่ สวยงามมากๆเลยฝาท้ายเดิมค่ะลูกค้าค่ะไม่มีรอยบิดไม่มีรอยเบี้ยวนะคะมีแค่คราบแค่ฝุ่นนิดหน่อยเดี๋ยวเราสปาให้รับรองเจ้าของเดิมจำรถตัวเองไม่ได้แน่นอนนะ ส่วนตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นรถอีโก้คาร์นะคะรุ่นใหม่ๆแบบนี้มันก็จะได้เป็นตัว ซ่อมยางอะไหล่นะคะเดี๋ยวเราใส่ให้นะจะเป็นชุดอุปกรณ์ซ่อมยางอะไหล่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อเนี่ยโช้คมันจะ โช้คมันเขาเรียกว่าโช้คมันอะไรนะ โช้คมันแข็งเดี๋ยวเราจัดการให้ไม่ต้องห่วงเลยมีแค่จุดนี้จุดเดียวแหละที่แบบว่าจะต้องทำเพิ่มนะคะ มาถึงในส่วนของด้านขวานะคะฝั่ง ฝั่งผู้โดยสารตัวเบาะคือเบาะต้องบอกก่อนนะ เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนให้ ตัวเบาะเนี่ยลักษณะสวยฟูอิ่มไม่มีรอยชำรุดเลย แล้วก็หัวหมอนมีให้ 3 ตำแหน่งเลยด้วย คันนี้เป็นเครื่อง1,200นะลูกค้าค่ะ แต่ซูซูกิถือว่าเป็นรถที่ใช้ดีมากๆ โครงสร้างค่ะฝั่งนี้ฝาประตูฝั่งขวานะคะ เสา B หัวน็อตสวยเนียนกริบค่ะ เอามือเข้าไปใกล้บาดนิ้วขาดกันเลยทีเดียวนะคะ นี่สวยงามมาก มาเดี๋ยวพาดูข้างในนะคะ กุญแจเป็นกุญแจแบบรีโมทแบบนี้นะ กุญแจมีให้ 2 ดอกนะคะ กุญแจสำรองมีให้เรียบร้อยแผงประตูก่อนไหมนะ แผงประตูฝั่งนี้กระจกออโต้ฝั่งเดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวปรับในส่วนของหูช้าง มือเปิดจะได้เป็นสีดำนะ วัสดุบุหนังสีแดงนะคะ แล้วก็หัวน็อตจ้ะ ขอดูนิดนึงนะ หัวน็อตสวยเดิม มีสนิมบ้างอะไรบ้างเล็กน้อยนะ เดี๋ยวเรามีการขัดทำความสะอาดให้นะคะ พี่ๆขา เดี๋ยวหนูเล็กเข้าไปเช็คข้างในนิดนึง อุ้ยนั่งสบายมากเลย เบาะจะเป็นเบาะหนังแบบปรับเลื่อนเองนะคะ หารูไขก่อนไขไม่เจอ สตาร์ทฟังเสียงเครื่อง โอ้โห นิ่มนะ เงียบมากเลยนะ นี่สตาร์ทแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขอทดลองแอร์ก่อนว่าแอร์เย็นฉ่ำขนาดไหนนะคะ แอร์เย็นฉ่ำไม่กล้าเปิดเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ พวงมาลัย multifunction ฝั่งขวามือนะจ๊ะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้านะ แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์นะคะ ก็เลขไมล์ 103,396 กิโลเท่านั้น ไมล์เดิมแท้โรงงาน ใช้งานปกติปีละประมาณ 20,000 กว่าโลเท่านั้นเองหน้า ตัวคอนโซลนะคะ สวยใสเลยสีดำตัดกับสีครีม ตัวรถไม่มีริ้วรอยนะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงวิทยุเดิมโรงงาน แอร์อนาล็อกปรับได้ 4 ระดับนะคะ ตรงนี้ก็มีที่เชื่อมต่อ รู้สึกว่าเขาจะติดกล้องมาให้แล้วด้วยนะคันนี้ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบถุงค่ะ เวลาจะใส่เกียร์นะคะ เราก็ต้องกด มันแบบนี้ ที่เบรกจะเป็นแบบก้านยกขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นเบาะหนังเช่นกันสำหรับคันนี้รายละเอียดไม่มีอะไรมากนะคะ ม่านบังแดดก็จะมีกระจกแต่งหน้าให้เรียบร้อยนะคะ รถบอกเลยว่าผ่อนในราคา 4,000 ปลายๆได้สภาพขนาดนี้แล้วได้รถปีใหม่ปี 2019 ปี 2018.19 คุ้มแน่นอนค่ะพี่ๆขาไปหาที่ไหนก็หาไม่ได้ราคานี้ 259,000 บาท เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันหน่อย มาฝาเครื่องเบานะคะ คุณผู้หญิงใช้นี่คือดีเลยนะ สามารถเปิดฝาเครื่องได้สบายเลย มันอ๋อตรงนี้ใส่ผิดรูมา ให้ดูในเรื่องของห้องเครื่องก่อน อันนี้ทีมช่างเขาเรียกว่าทีมจัดซื้อเขาลงมาตรวจรถ หนูเล็กก็ได้มีโอกาสได้ยืนดูตอนเขาตรวจรถด้วยนะ จะซื้อบอกเลยว่ารถคันนี้ดีไม่มีประวัติชนมาแน่นอนทุกอย่างเดิมนะคะ เครื่องเดิมนะคะ เครื่อง 4 สูบด้วย แล้วนี่พวกตัวโช้คต่างๆ QC เขาจากโรงงานแน่นปักนะคะ เบ้าเขาเรียกเบ้าอะไรนะตรงเนี้ย
เบ้าโช้ค
เบ้าโช้คแน่นปักนะคะ นี่ สวยงามหัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขเลยค่ะคันหน้าไม่มีรอยยุบรอยดึงนะ สภาพสวยเดิมสติกเกอร์อยู่ตำแหน่งเดิมๆเลย เจ้าของรักษาดีจริงๆเพราะว่าอะไร เพราะว่าคันนี้เขาเข้าศูนย์ตลอดนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะสำหรับคันนี้ ประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะสักประมาณ 16 ก็ไม่ได้นะ ประมาณ 17-18 กิโลลิตรเลย ฝากระโปรงแท้เดิมนะคะ ลูกค้าขาคันนี้บอกเลยได้ไปคุ้มค่าแน่นอนหลายๆ คนที่แบบว่ากำลังตามหา Suzuki Swift มีไหมมีไหมนะคะ ถ้าเกิดไม่ใช่รถเทิร์นบอกเลยราคาไม่ใช่ราคานี้แน่นอน ย้ำราคาอีกครั้ง 259,000 ไมล์อยู่ที่ 103,000 โลเท่านั้น ผ่อน 4,800 บาทตลอดอายุสัญญาไม่มีบวกเพิ่ม ที่สำคัญนะคะ รถคันนี้ลูกค้าขา เดี๋ยวจะมีทีมช่างเข้ามาตรวจอีกครั้งหนึ่งนะ ตรวจ 274 รายการเลย พร้อมประกันเครื่องเกียร์ฟรี 1 ปี ซ่อมศูนย์หรือ 20,000 โล สนใจอยากได้คันนี้เป็นเจ้าของรีบโทรเข้ามาด่วนเลย เพราะมีคันเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมีเข้ามาอีกหรือไม่ ถ้าช้าไม่ทันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่ติดตามชมจนจบคลิป นะคะและอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วยครั้งหน้าหนูเล็กมีรถสวยๆมาแนะนำอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ